สวัสดีครับ ผมอู๋ Product Expert นะครับจาก Benz Bkk Group นะครับ วันนี้นะครับพามาพบกับรถยนต์ Compact Car นะครับที่ถือว่าเพิ่งเปิดตัวในตัวประกอบในประเทศนะครับ ก็คือ เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผมมาพบกันครับ จุดแรกนะครับ มาดูที่ในส่วนของไฟหน้านะครับผมไฟหน้าของ เอ สองร้อย คันนี้เป็นไฟหน้าเทคโนโลยี แอล อี ดี High Performance นะครับซึ่งให้ความส่องสว่างนะครับกว่าไฟรุ่นก่อนๆนะครับผมมาในส่วนของการออกแบบดีไซน์นะครับของกระจังหน้านะครับในส่วนของกระจังหน้าของ เอ สองร้อย คันนี้นะครับเป็นแบบ Diamond Grille นะครับให้ความหรูหรานะครับกับรถ Compact Car คันนี้มากขึ้นครับผมมาในส่วนของตัวล้อนะครับเป็นลายห้าก้านคู่นะครับมาพร้อมกับโลโก้นะครับในส่วนของ เอ เอ็ม จี นะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับให้ดู Compact Car คันนี้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นครับผม ออปชั่น เอ สองร้อย คันนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวประกอบนอกนะครับ ก็คือระบบเปิดปิดประตูนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจหรือว่า Keyless Go นะครับเพียงแค่ คุณลูกค้านะครับแตะ ตรงที่จับประตูตรงนี้นะครับผม เพื่อสั่งล็อกประตูหรือสอดมือเข้าไปนะครับเพื่อสั่งปลดล็อกประตูได้นะครับรวมถึงสามารถสั่งการได้ทั้งหมดสี่บานเลยครับผม พื้นที่นะครับของที่เก็บสัมภาระนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างนะครับเมื่อเทียบกับรถ compact car อื่นๆนะครับผมเท่าที่ผมดูเนี่ยแน่นอนเลยว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยได้แน่นอนเลยหนึ่งใบนะครับรวมถึงใบเล็กๆเนี่ยก็อาจจะได้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม อ่าด้านหลังครับก็จะมีในส่วนของ เอ สองร้อย รวมถึงโลโก้ Mercedes-Benz นะครับ หลายท่านอาจจะอยากรู้นะครับว่าภายในนะครับมีออปชันอะไรนะครับรวมถึงมีความกว้างขวางมากแค่ไหนนะครับตามมาดูกันครับ อ่าในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่นะครับผมจะเห็นได้เลยว่าการออกแบบดีไซน์นะครับให้รูปทรงที่สปอร์ตมากนะครับพวงมาลัยนะครับท้ายตัดนะครับเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับแป้นคันเร่งและแป้นเบรกนะครับเป็นแบบสปอร์ตครับผมรวมถึง ตัวเบาะนะครับตัวเบาะเดินด้ายตัดด้วยสีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับขยับมาในส่วนของไฟ Ambient Light ภายในต้องบอกเลยว่า Mercedes-Benz เราเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับไฟ Ambient Light ของเรามาหกสิบสี่สีนะครับผมคุณลูกค้าทุกท่านสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับมันเพิ่มความ อารมณ์เพิ่ม emotion ในการขับขี่ได้นะครับผม ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ หรือว่า Mercedes-Benz User Experience นะครับผม มาพร้อมกับระบบ Touch Screen นะครับ ตรงหน้าจอนะครับ เราสามารถใช้นิ้วเราเนี่ยสัมผัสไปที่หน้าจอได้เลยนะครับ รวมถึงมีระบบนำทาง Navigation มาพร้อมกับตัวรถแล้วนะครับผม สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชอบใช้ในส่วนของตัว โทรศัพท์มือถือนะครับ ระบบปฏิบัติการอันนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay รวมถึง Android Auto ด้วยนะครับผม หรือว่าเราจะทัชตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นไงครับ สะดวกสบายมากนะครับ ที่สำคัญนะครับ ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ อันนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ซึ่งจะมี ตัว เอ ไอ นะครับที่จะจดจำนะครับ สำเนียงของเรา เพื่อให้เขาเหมือนกับเป็นการเรียนรู้สำเนียงของเราให้เข้าใจเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ปุ่ม เอส โอ เอส นะครับ ด้านบนศีรษะผมเนี่ย สามารถแจ้งแจ้งนะครับ ในส่วนของเวลาเราเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ อ่าตรงนี้ก็บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ด้านหน้านะครับ ช่องเก็บของนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ มีช่องสำหรับเสียบ เพื่อเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับ หนึ่งช่องนะครับ ช่องกลางนะครับ ที่เก็บของก็มีอีกหนึ่งช่องนะครับ อ่ารวมถึง ตัวทัชแพดนะครับ ก็ถือว่า ตอบสนองได้เร็วมากนะครับผม มาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยต้องบอกเลยว่า legroom ค่อนข้างเหลือเยอะนะครับผม legroom ค่อนข้างเหลือเยอะนะครับ นั่งอ่ะ การจัดวางตำแหน่งของเบาะก็มาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ดีไซน์มาถือว่านั่งได้สบายนะครับ หมอนรองศีรษะเนี่ยก็โอเคนะครับ ในส่วนของ headroom headroom ผมเนี่ยอ่ะ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ headroom เหลือประมาณนี่ครับ สี่นิ้วนะครับ สี่นิ้ว ก็นั่งถือว่าสบายเลยนะครับ รวมถึง ออกแบบมาเนี่ยต้องบอกว่าคำนึงถึงการเดินทางนะครับ ให้ให้สะดวกสบายจริงๆนะครับผม ว่ามีที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี ซี ให้อีกสองช่องนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับอ่า สำหรับ วัสดุนะครับเบาะนะครับก็จะเป็นในส่วนของเบาะ Artico นะครับสลับกับ Dinamica Microfiber นะครับ Dinamica ก็คือตัวกำมะหยี่เนี่ยแหละครับให้เรานั่งแล้วรู้สึกกระชับมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับผมคิดว่าถ้าตัวอย่างผมเนี่ย นั่งสองคนเนี่ยสบายๆนะครับสามท่านเนี่ย นะครับ ตัวเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักอีกหนึ่งท่านนั่งตรงกลางได้นะครับผม แล้วก็จะมี Safety Belt นะครับทั้งสามจุดเลยนะครับ ISOFIX นะครับก็รองรับนะครับสองฝั่งเลยนะครับสอง สองเบาะเลยนะครับก็สำหรับครอบครัวนะครับที่มีน้องเล็กๆนะครับก็สามารถติดในส่วนของตัวเบาะเด็กนะครับ ISOFIX ตรงนี้ก็รองรับแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพละกำลังของรถคันนี้กันนะครับ เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic จะให้พละกำลังเท่าไหร่นะครับผม สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสี่สูบเบนซินนะครับผม ให้พละกำลังถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี พร้อมกับเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์นะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็น compact car ก็จริงนะครับแต่ว่าให้พละกำลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าวิ่งในเมืองเนี่ยเหยียบก็มานะครับผมตอบสนองเท้าได้เร็วมากนะครับ โอเคครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับหลายๆท่านคงอยากทราบแล้วนะครับว่า เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้นะครับในรุ่นประกอบในประเทศเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกลงกว่าราคาตัว เอ สองร้อย ประกอบนอกอยู่ถึง สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับคันนี้อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับผมต้องบอกเลยว่าราคาสองล้านต้นๆเนี่ยหลายๆท่านก็ได้จับจองนะครับรถ Mercedes-Benz นะครับในตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ได้นะครับผมโอเค สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับในส่วนของ อี พี หน้านะครับผมอาจจะพานะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปสัมผัสนะครับถึง feeling การขับขี่นะครับรวมถึงสมรรถนะต่างๆของ เอ สองร้อย คันนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ